สวัสดีค่ะพบกับช่องพรทิพย์ ชาแนลอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาชมการเลี้ยงแม่ไก่พันธุ์ไข่กันนะคะ พบกันในเช้าวันที่ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารแม่ไก่กัน อาหารของเราวันนี้เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปเหมือนเดิมนะคะ แต่พิเศษตรงวันนี้เรามีหยวกกล้วยสับผสมด้วยนะคะ นานๆเราก็จะมีหยวกกล้วยสับผสมบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ไม่อยากให้มองถึงว่าเป็นการลดต้นทุนอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าเราเสริมเข้าไปเฉยๆให้เขาได้กินอาหารอย่างอื่นบ้าง เพราะว่าแม่ไก่ของเราก็โตเต็มวัยแล้วนะคะ ออกไข่เต็มที่แล้วสามารถกินอย่างอื่นได้ ถือว่าเป็นการให้กินเหมือนคนเรากินขนมอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นการลดต้นทุนอะไรนะคะ โอเค เป็นการกินผักเสริมเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เบื่ออาหารนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ไก่กินกันเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บไข่ไก่แล้วนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมการเก็บไข่ไก่แม่ไก่ของเราเลยนะคะ วันนี้ไข่เยอะไหม โอ้โห ไข่ของเราฟองใหญ่ฟองสวยมากๆเลยนะคะ ดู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 นี่ไข่สวยมาก ไข่สวยมากนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดีนะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะ ไข่ไก่ของเราฟองใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ ผลงานของแม่ไก่ของเราวันนี้เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ ไข่ไก่ของเราสวยงามมากๆ แล้วก็ฟองใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้นะ ดู ดู สวยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราจะพาชมไข่ก่อนแล้วก็ถึงจะเก็บนะ เพราะว่า ไม่มีคนถ่ายให้นี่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  เดี๋ยวจะให้ชมไข่ก่อนให้ดูไข่ก่อนแล้วเราก็จะค่อยเก็บ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย เดี๋ยวเราไปเก็บคอกนี้บ้างนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ไข่ของเราเยอะแยะเลย นี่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 โอ้โห สวยงามมากๆสวยนี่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  สวยงามมากๆเลยนะคะ ไข่ไก่ของเราวันนี้ให้ผลผลิตได้ดีเยี่ยมเลย นี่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  ดีนะเนี่ยเราเก็บไข่ไปแล้วอะ ดีนะเราเก็บไข่ไปแล้ว ไป แปลว่าเราได้ไข่เยอะมากแล้วตะกร้าก็หนักมากทำให้ตะกร้าคว่ำนะคะ แล้วก็โชคดีที่เราได้เก็บไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ไก่พันไข่แม่ไก่ใจดีของเราออกไข่ให้เรา127 ฟองนะคะ